ไป ดี ขึ้น ไป ตามมองทางออก มองออกเยี่ยม มองไว้เยี่ยมมองเอาไว้ <laughs> เอาเรื่อง มองไปมองทางออกไปมองไปเออ เห็นไหมเข้าลายเลยเห็นไหม ดึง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  เออแค่นั้นเองเห็นไหมบอกให้ล็อกกันไงเบรก เออไป อย่าลงอย่าลงรถเตาะไว้เตาะไว้ ฮึบ ไปส่ง มอง มองมาเยี่ยม เอ้ย <laughs> เยี่ยมเลย ล้อหลังเยอะล้อหลังเยอะ ไป เบรกหลังลากเบรก